เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โอ้ยอึดอัดเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย กิฟเจ้าบ่าว ผู้กำลังนั่งรถตู้กลับจากไปทานข้าวเที่ยง ชิดในหน่อยพี่ ยังจะรับอีกเหรอ โหพี่ยังได้อีกเหรอ เหรอ มุกเจ้าสาว อ่า ได้เลยครับ วันนั้นเราบังเอิญได้นั่งรถตู้คันเดียวกัน แถมเรายังมาเจอกันอีกหลายๆที่
เอ
ทั้งเจอกันในลิฟต์ทั้งมาอบรมโครงการเดียวกันทั้งที่เราอยู่คนละแผนก
๋
แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าพรหมลิขิตโหยถ้าไม่จีบต่อก็ผิดต่อสวรรค์แล้วแบบนี้ กิฟจึงเริ่มต้นตีสนิท
ชอบนะครับ
ทั้งทักแชทไป
เอ๊ะ
ทั้งส่งขนมไปให้ กิฟให้มุกนะ
เอ๋ เอ๊ะ
แวะมาให้เดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะก่อนนะ พอกลับมาที่โต๊ะก็รีบส่ง เอ็ม เอส เอ็น ไปหา Happy Valentine
มุกยังไม่อยากมีแฟน เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ
แต่ถึงอย่างนั้นกิฟก็ไม่ยอมแพ้ <laughs> คงดูแลใส่ใจมุกเหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลาย จนในที่สุด
เป็นแฟนกันนะ
หา เออ มุกก็เป็นฝ่ายขอเป็นแฟนเองล่ะครับท่านผู้ชม จนทำให้เราทั้งคู่